เหลือห้าสิบเก้าวันนะฮะ เรารับถอยหลังนะฮะเหลือห้าสิบเก้าวันนะครับมาช่วยนับกับอาจารย์ทุกวันนะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็เลยมาพูดในเรื่องเก่าๆนะครับเพื่อตอกย้ำความมั่นใจว่า ลุงพลเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เราจะใช้คำว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ เราไม่อยากใช้คำว่าชนะนะครับ เพราะลุงพลไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันกับใคร นะครับ เพราะเขา เขาเป็นคนบริสุทธิ์อยู่แต่เดิม เขาเป็นคนบริสุทธิ์อยู่แต่เดิมแต่มีคนทำให้เขาเข้าสู่ขบวนการ นะครับ ชนะมันหมายความว่า มันฟังแล้วเหมือนกับว่า แม้แต่ลุงพลจะฆ่าเด็กแต่ลุงพลต้องทำทุกอย่างให้ชนะ หรือฝั่งนู้นรู้ว่าลุงพลไม่ใช่รู้ว่าลุงพลไม่ใช่ฆาตกร แต่จะเอาทุกอย่างให้ชนะ ชนะมันเป็นฟังฟังแล้วมันเรียกว่าชนะเป็นมาร ชนะเป็นมาร นะครับ แต่การต่อสู้ในครั้งนี้ลุงพล เป็นผู้บริสุทธิ์แต่เดิม ไม่ต้องไปแข่งขันว่าตัวเองจะชนะ นะครับ ก็ขอขอให้พวกเขาคนที่กล่าวหาลุงพลเนี่ย คุณจะชนะได้ก็ต่อเมื่อคุณโกหก คุณสร้างหลักฐานเท็จ นะเพราะว่าผมเชื่อว่าลุงพลบริสุทธิ์แต่เดิม ลุงพลบริสุทธิ์ยังไงก็อย่างนั้น ถูกถูกต้องนะฮะเหลือห้าสิบเก้าวันนะครับเราเริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับช่องไหน ยังไม่เริ่มมาแล้วแต่นะครับขอบคุณนะครับ ก็แอดมินเรานะครับว่าชวนอาจารย์นะครับว่าเริ่มนับได้แล้วอาจารย์เริ่มนับนะครับ แอดโซดาบอกว่าอาจารย์เริ่มนับได้แล้วนับห้าเหลือห้าสิบเก้าวันนะครับ นับไปเรื่อยๆมันมากนะครับ เหลือห้าสิบเก้าวัน นะผมเมื่อกี้ผมเขียนอยู่มันมันยังไม่ขึ้นมาเนาะ นับถอยหลัง เอาละอ่าอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ นับถอยหลังเหลือห้าสิบเก้าวัน อืมนะฮะเหลือห้าสิบเก้าวันนะครับ สวัสดีครับ คุณแม่ดุษฎีเป็นไงบ้างเนาะสบายดีนะครับคุณแม่นะครับคุณดียานะครับ คุณ คุณหน่อยนะครับคุณหนิงนะครับคุณเบญจรักษ์นะครับคุณระเบียบนะครับผมนะครับคุณ คุณหน่อยหน่อยเนาะสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคำทักทายนะครับขอบคุณทุกสติ๊กเกอร์นะครับ นะครับมาอยู่กับอาจารย์นะครับผม วันนี้อาจารย์ก็มีสวัสดีครับแอดปุ้ยครับผมนะคุณหนิงคนเหนือนะครับช่วงนี้ขึ้นไลฟ์ชนกันเยอะอ๋อไม่เป็นไรนะคือที่ผมไลฟ์ไวไววันนี้นะครับพรุ่งนี้ผมไปกีฬาสีนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าผมนั่งรอแล้วมัน เดี๋ยวไข้ขึ้นนะฮะ ผม จะระคายคอ นะครับ แล้วรู้สึกว่า ขั้นเนื้อขั้นตัวตั้งแต่อยู่ตั้งแต่อยู่วิไลนะครับ ก็รีบมาว่าจะนอนก็ท่านนอนแล้วก็มันจะไม่ได้ไลฟ์อ่ะนะครับ ไลฟ์คนดูน้อยไม่น้อยก็ไลฟ์ไว้ก่อนนะครับ เราไม่มีทางเลือกนะครับมาขอบคุณมากครับ ก็เลยถ้านั่งรอสี่ทุ่มเนี่ย ตอนนั้นนะ <laughs> ไปประมาณก็สี่ทุ่มอยู่ดีนะฮะ นะครับ นะต้อง ช่วงนี้ก็มีข้อมูลหลากหลายนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ใช้เวลาสี่ทุ่มเป็นการไลฟ์นะครับ นะครับสมัยก่อนผมก็จะ ผมจะสัมปทานสี่ทุ่ม นะจะไม่มีช่องใดเลยสี่ทุ่มนะครับแต่ทุกวันนี้ ทุกคนก็ใช้สี่ทุ่มหมดเลยนะครับ สวัสดีครับคุณอภรคุณจรินคุณพิสมัยนะครับคุณพันลภานะครับคุณรัตนพรนะครับคุณเพียงฟ้าคุณยะ นิสานะครับผมคุณสมปรารถนานะครับคุณกาญจนานะครับคุณแสงจันทร์คุณยายอ้อยนะครับ คุณนิดาคุณสามสิบนะครับ นะฮะคุณโสพลนะฮะคุณอ้ำซูซ่านะครับคุณบำรุง นะครับสวัสดีครับจากโคราชเออเนี่ยที่โคราชนะฮะ อ่าเขาแข่งวอลเลย์บอล ชิงแชมป์เอเชียใช่ไหม ชิงแชมป์เอเชียนะไม่ใช่อาเซียนนะ เออก็ถูก ถูก ถูกมองว่าครั้งนี้ทำไมคนไม่ดู <laughs> ครั้งนี้มัน เป็นอา ระดับเอเชียนะทำไมคนไม่ดูนะครับก็ นะครับไม่รู้ว่าคุณจุลินทิพย์อยู่ใกล้ๆที่เขาจัดงานหรือเปล่าเนาะนะครับ วันนี้ก็ทีมชาติไทยก็ชนะ มองโกเลีย <laughs> ชนะแบบเหมือนเล่นกับเด็กนะ ก็ต้องยอมรับว่าทีมวอลเลย์บอลถ้าเป็นระดับ หญิงนะฮะเราก็ระดับต้นๆของเอเชีย นะครับ ก็ลอง ต่อสู้ระหว่างจีนญี่ปุ่น เพราะว่าไปโอลิมปิกเนี่ย เขาเอาไปสองทีมเนี่ยจีนกับญี่ปุ่น นะครับ ไทยจะต้องชนะ สองในสามเลยมันจะไปมันจะได้ไปได้ไงญี่ปุ่นโอ้โห สุดแกร่ง จะวัดยังไงเนาะ ถ้าชนะแชมป์เอเชียนี่ได้ไปแน่แน่นอนแน่เลย นะครับ นะฮะ กำลังมันเนาะก็ ก็ฝากนะครับตอนนี้มีกีฬาในไทยเยอะแยะเลยนะครับนักกีฬาไทยเราเก่งๆเลย โอ้โหนะมีชื่อเสียงเยอะแยะเลยนะฮะ ก็ ยินดีนะฮะกับชาวไทยเนาะคุณพันนีครับสวัสดีอาจารย์มาเป็นเพื่อนอ่า เอ่อสวัสดีครับอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆ อ่านผิดนะคุณเมรัตน์ครับคุณน้องยายสุกัสนะครับคุณเอ็มเอ็มนะครับคุณจำมาศนะครับ ก็ว่าอยู่เมื่อกี้คอมเมนต์ไม่ได้ เออผมอ่ะผมก็ไปไล่ดูเอ๊ะผมจะอ่านคอมเมนต์อ้าวคอมเมนต์หาย อ๋อผมก็เลยนึกได้ว่ามันมัน มันเหมือนผมไปกดอะไรผิดสักอย่างนะครับผมก็เลยมาดูใหม่อ๋อน่าจะไปกดคำว่า อนุญาตให้แชทกับไม่อนุญาตให้แชทนะครับ กดผิด <laughs> โอ้นะตกใจหมดเลยนะนึกว่าโดนอีกแล้วช่องอาจารย์นะ น่าจะกดผิดนะครับพอลงใหม่เปิดใหม่เอาได้นะคุณเฟิร์สครับซีครับผมนะฮะคุณสุกัญญาคุณเมืองยศนะครับผมนะครับคุณกิติพรคุณ อ่า อ๋อหลายท่านแล้วนะมาเนาะอ่ะพูดเลยเนาะ เดี๋ยวผม โดนฤทธิ์ยา โดนฤทธิ์ยานะครับเดี๋ยว เดี๋ยวง่วงนะครับ ฟังจุกๆนับถอยหลังนะครับ ก่อนถึงวันที่สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับวันที่พิพากษานะครับพิพากษา เป็นวันที่รอคอยมายาวนานนะครับ วันที่รอคอยมายาวนานจะพิสูจน์ ให้โลกรู้ให้คนในสังคมรู้ว่า พวกคุณถูกหลอก แล้วพวกคุณหูเบา พวกคุณไม่มีมาตรฐานในการ ตรึตรองข่าวสาร พวกคุณถูกหลอกอย่างรุนแรง พวกคุณไม่มีวิจารณญาณหลายจุดนักข่าวหลายช่องไม่มีวิจารณญาณในการอ่านข่าว พวกคุณบาปไปแล้วสามปี พวกคุณทำลายครอบครัวคนหนึ่ง นะครับให้เขามีความทุกข์ใจพวกคุณร่วมกันใส่ร้ายครอบครัวหนึ่งโดยที่พวกคุณก็ไม่มีหลักฐาน คุณรู้ไหมว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ย คดีนี้ไม่มีคนร้าย แน่นอนครับเรื่องนี้ เนื่องจากในมุมของทีมทนายเขาวิเคราะห์ นะครับ นะเขาวิเคราะห์แล้วนะครับว่าไม่มีคนร้ายนะครับ ดังนั้น ในวันที่ ในวันที่ยี่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับนับจากนี้เหลือห้าสิบเก้าวัน มาช่วยกันนับทุกวันนะครับ อ่ายังไม่เห็นช่องใดเขาเริ่มนับถอยหลังผมก็จะเริ่มก่อนแล้วกันว่า เป็นเลขสวยด้วยนะเหลือห้าสิบเก้าวัน นะครับพรุ่งนี้มาก็เหลือห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบสาม เหลือสองวันครับเหลือหนึ่งวันครับเนี่ยนะฮะ เฮ้ ลุงพล ชนะนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็จะได้เพิ่มความตื่นเต้นนะครับ ฟังแล้วจุก เมื่อเย็นเนี่ยผมพูดเรื่องที่มันคาใจผมที่สุดก็คือเรื่อง มีนาง นางไม้ตัวหนึ่ง หน้าดำหน้าแดงไปเซลฟี่เก็บภาพเซลฟี่นั้นไว้นะครับ เมื่อศาลยกฟ้องลุงพลนะครับ เพราะเรามั่นใจว่าหลักฐานอ่อนไง เวลาผมพูดว่ายกฟ้องเนี่ยผมจะต้องอ้างว่าเพราะความเชื่อผมคือหลักฐานอ่อน นะครับ ถ้าศาลยกฟ้องเพราะหลักฐานอ่อน ภาพเซลฟี่ ให้ตำรวจนำภาพเซลฟี่ไปเป็น ไปเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ ถ้าสืบได้คุณจะรู้ว่า มีขบวนการทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นบนภูเขา ในคืนวันที่สิบเอ็ด นะครับในคืนวันที่สิบเอ็ด นะครับชัดเจนจนป่านนี้ตำรวจก็ยังไม่มีคำตอบนะครับว่ามันขึ้นไปทำไม มันขึ้นไปหาเด็ก มันขึ้นไปหาเห็ด มันขึ้นไปหาผีเหรอ มันขึ้นไปหาแพะภูเขา มันขึ้นไปหาแกะภูเขา หรือมันขึ้นไปหา อะไร นะครับ คำนี้ จุดที่ฟังและจุก นะครับ ขึ้นไปก็ขึ้น จุดนี้นะครับจริงๆถ้าเขาไม่เซลฟี่ถ้าเขาถ้าเขามีความคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาเขาไม่ควรจะเซลฟี่ นี่คือวิบากกรรมนะครับมันทำให้ผีสางดลใจว่าให้มันทำอย่างเงี้ย ผีสางบนภูเขาดลใจให้มันเซลฟี่รูปตัวเองเพื่อยืนยันที่อยู่มันว่ามันอยู่บนภูเขาในวันที่สิบสองตอนเช้าคำถามมามันขึ้นไปทำไม ภูเขามันสูงไม่ใช่เหรอ ภูเขามันสูงแต่คุณขึ้นไป ขึ้นไปช่วงเช้ามันยิ่งอันตรายแต่คุณกลับขึ้นไปในช่วงที่อันตราย โผเพอยู่ นะครับ คุณต้องเตรียมคำถามไว้นะ คุณโกหกไม่ได้หรอก นะ อันนั้นคือฟังและจุก นะครับ ต่อมาครับ จุดหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่า ฟังและจุก อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ผมจะเอาของ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้ชาย คนแก่ผู้ชาย ท่านว่าคนคนนี้ โกหก หรือพูดความจริง ท่านว่าชายชราคนนี้โกหกหรือพูดความจริง นะประเด็นคืนนี้นะครับเราจะไปทีละสเต็ปนะครับเพราะว่าห้าสิบเก้าวัน เราจะมาขยี้ เราจะมาขยี้ ขยี้ ในตำแหน่ง พูดต่อสาธารณะของคนสามบ้านแต่ตำรวจ ตำรวจไม่สนใจ พอตำรวจ ท่านขยายเวลาให้น้องหายออกไปปุ๊บ เรื่องคนในสามบ้านก็เลย ถูกยกเลิก คือถูกยกไปเลย ไม่ให้มีเหมือนกับว่ามันเป็นโมฆะ เหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนเก้าโมงเป็นโมฆะ แต่เราบันทึกไว้หมด เราก็จะเอามาพูด พวกเราจดจากพวก เขาพูด ดังนั้นถ้าคนเขาพูดแล้วคิดว่าเป็นการโกหก ก็แล้วแต่นะครับแต่พวกเราคิดว่า ข้อมูลเหล่านี้ทำให้ลุงพลรอด ข้อมูลเหล่านี้ทำให้ลุงพลรอด นะครับผมนะเช่น คนร้ายอยู่ในบ้าน ฟังแล้วฟังอีกนะครับ คนร้ายอยู่ในบ้าน ตาคนนี้โกหกหรือพูดความจริง ถ้าเขาโกหก คุณสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปดำเนินคดีได้ในโอกาสต่อไป นำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ถ้า เอ่อนำความเท็จ แกไม่ได้ไลฟ์สดใช่ไหม แกพูดแล้วมีคนไปถ่ายมาใช่ไหมหรือยังไง นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ก็ถามว่าแล้วจะมาโกหกทำไม คุณอาจจะกลายเป็นคน ร่วมอำพรางคดีก็ได้ ถ้าคำพูดของคุณเป็นการโกหก แสดงว่าคุณร่วมบ่ายเบี่ยงอำพรางคดีในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ คนร้ายบ่ได้อยู่ไส คนร้ายอยู่ในบ้าน ตามมีสิทธิ์ ที่จะไม่พูด สิ่งที่ตาพูด นำไปเป็นหลักฐานในชั้นศาลได้ นะครับ ลูกก็คือลูก เฮาเข้าใจแล้วว่า ป้าแตนลุงพล บ่ได้เป็นคนร้าย คำคำนี้จำไว้นะชายชราคนนี้ รับประกันว่าไม่ใช่ลุงพลป้าแตน เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นถึงคุณพ่อคุณแม่เขาจะมาโกหกหลอกลวงสังคมไม่ได้ ถูกต้องไหม คำพูดคนเหล่านี้ กลายเป็นโมฆะ เมื่อ มีการย้ายน้องหายออกไป เป็นคดีเดียวในโลกครับมีประเทศเดียวครับ ที่ย้ายเวลาน้องหายได้ เอาตามอำเภอใจ เอาตามอำเภอใจ การย้ายได้ครั้งนี้ เพราะว่ามารู้ทีหลังว่า ลุงพลไปรับพระไปคนเดียว ในเวลา ประมาณ เก้าโมงสี่สิบ ขึ้นไป เขาเลยจับประเด็นว่าวันเวลาไหนที่ลุงพลอยู่คนเดียวไม่มีหลักไม่มีคนอยู่ข้างๆนั่นแหละมันพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อ โหมกระหน่ำเข้าไปให้คำพูดของมนพูดเมื่อไหร่ก็เป็นโมฆะ เพราะไม่มีใครรับรองมันได้ลุงพลก็เลยซวยอยู่คนเดียวเพราะว่าในสามบ้านมีลุงพลคนเดียว ไปอยู่คนเดียว ในเวลาเจ็ดนาที ตอนนั้นตาคนนี้ ครั้งนี้นะครับก่อนผมจะเข้านอนเนี่ยผมจะย้ำเรื่องตาคนนี้ ควรติดคุก เพราะเขารับรองลุงพล แม่เด็กก็รับรองลุงพล ทำไมปล่อยให้เรื่องนี้มัน จะปิดหูปิดตาจะปล่อยให้เรื่องนี้ว่ากูจะเลือกใครก็ได้ถ้ากูพอใจเหรอ ลุงพลก็เลยซวยเลย ลุงพลเลยซวยตั้งแต่วันนั้นน่ะ